หลังจากเฮ็ดแป้งเวียดนามไปหลายเมนูแล้ว มื้อนี้มาในแบบของหวาน ครองแครงแป้งเวียดนามน้ำกะทิจ้ะ สอดไส้อันมันม่วงกับบักอึ เริ่มแรกเราต้องขางัวซะก่อน แล้วก็มานึ่งมันม่วงกับบักอึนี่ให้สุกจ้ะ แล้วก็เอามาบดนิดเดียวพอ บ่ได้ใส่หลายเลยจ้ะ แต่เอื้อยส่งนึ่งหลายย้อนว่าเอาไว้กินนำนะ แล้วก็แบ่งมาเฮ็ดนะ ขาดบ่ได้แผ่นแป้งเวียดนามจ้ะ เอามาซุบน้ำเทื่อเดียวเด้อ บ่ต้องซุบเลาโดนเด้อ ถ้าบ่ซั้นเลาสิเปื่อยโพด สิบ่เหนียวหนุบนะ เอามันม่วงใส่นิดหน่อย แล้วก็ม้วนๆเลาตามภาพเลยจ้ะ บักอึก็คือกัน ใส่นิดเดียวน้อยหนึ่งอีหลี แปะๆลงไปจ้ะ พอได้สีสันรสชาติเล็กน้อย แป้งหั่นให้พอเลาหนึบๆก็พอ อย่าให้เลาเปื่อยเด้อ แล้วก็ม้วนจ้ะ ก็สิได้แบบนี้ แล้วเอามาตัดเป็นตอนพอตะเมาะตะแมะ ตาฮักเบิ่ง มีไส้พร้อม เป็นตาแซ่บอยู่เด้ล่ะเนาะ ส่ำนี้ก็ได้ เอื้อยสิเอาแป้งข้าวโพดมาโรยนิดหน่อยนิดหน่อยเท่านั้นเด้อ เพื่อบ่ให้เพิ่นติดกัน แต่ถ้าบ่มีก็บ่ต้องโรยก็ได้จ้ะ ก็วางให้เลาห่างๆกัน พอให้เลาบ่ติดกันซื่อๆ แล้วก็มาเฮ็ดน้ำกะทิ กะทิ ใบเตย น้ำตาล เกลือ ส่ำนี้เลย โอ้ น้ำนำ ถ้าบ่ซั้นมันสิเจ้มจ้นโพด กะทิพอฟดน้ำตาลละลายก็ใส่อันครองแครงแผ่นแป้งเวียดนามเฮาลงไปจ้ะ ก็บ่ต้องต้มโดนเลยเด้อ ต้มจัก สองสาม นาทีก็พอ พอให้เลาหนึบๆอยู่นะ มื้อนี้งัวขาของเฮาก็ออกไปทางเข้มแหน่จักหน่อยเนาะ เกือบไหม้ โรยงาแล้วโคเลโคเลสวบเข้าไปโลด บอกเลยว่ามันแซ่บเด้อ หนึบๆ นับๆ อร่อย very good.